เมื่อคืนก็ผ่านการเวียนเทียน วันวิสาขบูชาก็ผ่านไปจากชีวิตของพวกเรา เราก็ไม่แน่ว่าเราจะมีโอกาสก้าวไปถึง วันวิสาขบูชาข้างหน้าไหม แต่ว่า เราก็ไม่ต้องไปคำนึงถึง อนาคต พยายามรักษาปัจจุบันนี้ให้ดี ถ้าปัจจุบันนี้ดีแล้วอนาคตของเราก็ดี แม้จะถึงวิสาขบูชาข้างหน้าหรือไม่ถึงวิสาขบูชาข้างหน้าก็ตาม มันก็ล้วนแต่เป็นความดีของเรา ไอ้ความดีที่มีอยู่ในตัวของเรานั้น มีแต่จะยกเชิดชูเรา ไปสู่ความสุขความเจริญตลอดไป เพราะฉะนั้นชีวิต จึงจึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรประมาทไม่ควรนอนใจ เมื่อเรามีโอกาสในการสั่งสมบุญไว้แล้ว เราก็น่าจะรีบเร่งขวนขวาย สั่งสมบุญไว้เสียแต่บัดนี้ เป็นการสร้างมงคลสะสมมงคลขึ้นมาในชีวิตของเรา ดังในมงคลสูตรสามสิบแปดประการที่ท่านกล่าวไว้ว่าบุพเบกตบุญญาตา เอตัมมังคลพุตตมัง การได้สั่งสมบุญไว้เป็นมงคลในสูงสุด เพราะบุญนี้แหละจะเป็นที่พึ่ง ฝากเป็นฝากตายของเราได้อย่าง มั่นคงแท้จริง ตราบใดก็ตามถ้าจิตใจดวงนี้ มีบุญเป็นเครื่องยึดเดี่ยวแล้ว แม้สภาพภายนอก จะมีความอุดมสมบูรณ์หรือมีความขาดเขินก็ตาม แต่จิตใจนี่ก็มีแต่ความเบิกบานความผ่องใสตลอดไป เปรียบประดุจเหมือนเราอยู่กลางท้องทะเล ตราบใดก็ตามที่เรายังไม่ถึงฝั่งให้ยึดเรือไว้ให้มั่น อย่าทิ้งเรือ เมื่อเรายึดเรือไว้มั่นแล้วแม้อยู่กลางท่ามกลางของคลื่นลม เราก็มีความปลอดภัยจากคลื่นลมในท้องทะเล จนกระทั่งถึงฝั่ง เราก็ไม่จำเป็นจะต้องแบกเรือ ขึ้นไปบนฝั่งอีกต่อไปเราก็ขึ้นฝั่งได้อย่างอิสระ ได้อย่างสะดวกสบาย แต่ถ้าเราไม่อยู่กลางท้องทะเลเราไม่สนใจใส่ใจในเรือ ทิ้งเรือซะ กว่าจะจมน้ำตายมันดิ้นรนทุรนทุรายมันทุกข์ทรมานขนาดไหน ชีวิตการเวียนว่ายตายเกิดของเราอยู่ในวัฏฏะก็ไม่แตกต่างกันอยู่ในกลางท้องทะเล เรายึดบุญไว้เปรียบดุจดังเรือ เมื่อเรามีบุญเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว แม้เราจะอยู่ในท่ามกลางของคลื่นลมคือวัฏฏะการเที่ยวตายเที่ยวเกิดเที่ยวเกิดเที่ยวตาย แต่การเที่ยวตายเที่ยวเกิดเที่ยวเกิดเที่ยวตายของเราก็มีความปลอดภัย มีภพชาติที่ดีคติที่งามตลอดไปเพราะบุญนั้นเป็นเครื่องหนุนส่งเรา จนกระทั่งเราสามารถนำพาจิตใจดวงนี้ ไปถึงฝั่งคือมรรคผลนิพพาน ดังเช่นพระพุทธเจ้าหรือสงฆ์สาวกอรหันต์นั้นท่านถึงฝั่งแล้ว ท่านอยู่เหนือบุญเหนือบาป ไม่จำเป็นจะต้องไปแบกทั้งบุญแบกทั้งบาปอะไรทุกสิ่งทุกประการ มีความเป็นอิสระบริสุทธิ์หลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกประการ แต่ตราบใดก็ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางอันนี้แล้ว อย่าประมาทนอนใจอย่ามองข้ามบุญ บุญนั้นเกิดขึ้นมาจากอะไรบุญนั้นไม่ได้เกิดขึ้นมาจากการหยิบยื่นให้แก่กันได้ บุญนั้นต้องเกิดขึ้นมาจากการประพฤติปฏิบัติด้วยตัวของเราเอง ความดีทุกสิ่งทุกประการที่เรากระทำไปแล้ว ไม่ว่าจะทางกายทางวาจาหรือทางใจ ล้วนแต่เป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อตนเองและต่อผู้อื่นทั้งปัจจุบันและอนาคต ไม่เป็นโทษไม่เป็นภัยทั้งทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งปัจจุบันและอนาคตอันนั้นขึ้นชื่อว่าความดี ความดีนี้มีแต่คุณ ความดีเมื่อเรากระทำบำเพ็ญเข้าไปเรื่อยๆก็สะสมเข้าไปสะสมเข้าไปสู่จิตสู่ใจของเราเป็นอริยทรัพย์ทรัพย์อันประเสริฐ หนุนส่งการประพฤติปฏิบัติจนกระทั่งเข้ามาถึงการอบรมจิตอบรมใจขัดเกลาจิตใจของเราด้วยจิตตภาวนา เมื่อเรามีบุญภายนอกเป็นเครื่องหนุนส่งแล้วคือมีความดีทุกสิ่งทุกประการที่เราได้กระทำมันกระทำเป็นเนืองนิด จิตใจของเราก็มีความแช่มชื่นเบิกบานผ่องใส พอเรามาถึงขั้นการอบรมจิตอบรมใจของเราไม่ว่าจะเราจะมาทำความสงบ ให้อยู่กับอานาปานสติหรืออยู่กับคำบริกรรมว่าพุทโธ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  ด้วยความดีที่เราหมั่นกระทำมาอยู่เป็นเนืองนิดนั้นจิตใจของเรามีความแช่มชื่นเบิกบานผ่องใสก็ไม่มีอารมณ์เรื่องราวต่างๆความปิดแต่ความวิตกกังวล ในเวรในภัยอะไรมาคอยก่อกวนจิตก่อกวนใจของเราไม่ให้เข้าไปถึงความสงบได้ จิตใจของเราก็อยู่กับ ธรรมะคืออยู่กับคำบริกรรมหรืออยู่กับอานาปานสติ ได้อย่างแนบแน่นเพราะไม่มีสิ่งใดมาก่อกวนจิตใจนั่นเอง เมื่อเราหมั่นภาวนาจิตมันก็แนบสนิทอยู่กับคำบริกรรมบอกพุทโธพุทโธมากขึ้นมากขึ้น จนถึงที่สุดจิตก็จะรวมตัวเข้าสู่ความสงบได้อย่างแท้จริง เมื่อจิตที่รวมตัวเข้าสู่ความสงบจนอิ่มพอแล้วจิตที่ถอนออกมาจากความรวมตัวนั้นจะมีแต่ความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงที่เราเรียกว่าสมาธินี่จิตนั่นแหละ จะเป็นจิตที่อัศจรรย์อย่างยิ่ง เป็นจิตที่มีเรือน อยู่เรือนอาศัยแล้วคือความสงบ หรือสมาธินั้น เมื่อถึงคราวที่จะออกไปใช้ทางด้านปัญญาเหมือนกับร่างกายที่ออกไปทำงานหาเงินหาทองเราก็ออกไปทำงาน หรือ เมื่อเราอาศัยอยู่ในบ้านสะดวกสบายถึงเวลาทำงานเราก็ออกไปทำงาน จิตก็เช่นกัน จิตอยู่ในสมาธิมีความสุขมีความสบาย พอถึงคราวที่ควรต่อการทำงานงานของจิตก็คือการพิจารณาทางด้านปัญญา เราก็หมั่นพิจารณาไม่ว่าสิ่งใดก็ตามเถอะ ที่เข้ามาสัมผัส กระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายของเราจิตเป็นสิ่งเป็นผู้รับทราบในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่น่ายินดีหรือน่ายินร้ายเป็นสิ่งที่ได้หรือเสียก็ตามเถอะ สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นล้วนแต่ อยู่ในขอบข่ายของไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้น เราจะไปยึดมั่นถือมั่นปากเป็นฝ่าตายว่ามันเป็นเราเป็นของของเราไม่ ไม่ได้ ให้เรารู้ตามสภาพความเป็นจริงมันเราเป็นเพียงทางผ่านเท่านั้นเอง ทุกสิ่งทุกประการผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านออกไปผ่านมาแล้วก็ผ่านออกไปสุขผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านออกไปทุกข์ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านออกไป เพราะฉะนั้นเราจะไปยึดมั่นถือมั่น ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเราหรือเป็นของเราเราปรารถนาหรือเราไม่ปรารถนาสิ่งเหล่านั้น มันไม่ได้ เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเขาไม่รู้ด้วยว่าจะเป็นเราหรือไม่เป็นของเรา แต่เขาเป็นอย่างไรเขาก็เป็นอย่างนั้นเรียกว่าเป็นเช่นนั้นเอง เมื่อเขาเป็นเช่นนั้นเองแต่ไม่เป็นไปดังที่เราปรารถนาตามที่เราคาดหมายเรานั่นแหละเป็นทุกข์ไม่ใช่สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นทุกข์ นี่แหละเมื่อเราพากันประพฤติปฏิบัติขัดเกลาจิตใจของเราด้วยปัญญาสอดส่องแยกแยกแยะเข้าไปถึงตามสภาพความเป็นจริงของมัน ไม่ว่าสิ่งใดที่ก็ตามที่ผ่านเข้ามาเราก็จะไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งเหล่านั้นไม่ว่าทุกข์ผ่านเข้ามาเราก็ไม่หวั่นไหวกับทุกข์ สุขเข้ามาผ่านเข้ามาเราก็ไม่เพลิดเพลินมัวเมาไปกับสุข เราก็มีสติมีปัญญาเกี่ยวข้องกับทุกข์เรามีสติปัญญาเกี่ยวข้องกับสุข สุขและทุกข์นะแต่ที่เกิดขึ้นมาก็ล้วนแต่เป็นคุณเป็นประโยชน์ ให้พวกเราสามารถอาศัยมาบำเพ็ญบารมี เพิ่มพูนขึ้นไปเพิ่มพูนขึ้นไปจนนำพาเราไปสู่จุดหมายปลายทางคือคือความบริสุทธิ์พุทโธนั่นเอง เพราะนั้นการประพฤติปฏิบัติจึงเป็นหน้าที่ของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคน ที่เราไม่ปรารถนาทุกข์เราปรารถนาสุข การปฏิบัติธรรมก็เป็นหน้าที่ของเรา เช่นเดียวกับคนป่วยนั่นแหละ เมื่อยังไม่ไม่อยากป่วย การการกินยาการหาหมอมันก็เป็นหน้าที่ของคนป่วย จะต้องกินยาต้องหาหมอ เมื่อเขากินยาเขาหาหมอเขาก็มีโอกาสที่จะหายป่วย เช่นเดียวกับพวกเราก็เช่นกันปุถุชนที่จมอยู่ในกองทุกข์ มาตลอด กี่ภพกี่ชาติแล้ว เราให้ความสำคัญในในในข้ออรรถข้อธรรมแล้วน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ เราก็มีโอกาสหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้นถึงซึ่งปรมังสุขขังคือความสุขอย่างยิ่ง เมื่อพวกเรามีความหนักแน่นมั่นคงอยู่ในปัจจุบันเราไม่ต้องไปคาดหมายถึงอนาคตว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราจะไปถึงนั่นถึงนี่หรือไม่ ไม่ต้องไปไปวิตกกังวลเลย ให้ยึดหลักปัจจุบันไว้เท่านั้น เมื่อปัจจุบันดีอนาคตมันก็ต้องดีเพราะอนาคตนั้นไปจากปัจจุบัน แต่ถ้าเราไปคาดหมายแต่อนาคต เราไม่ใส่ใจในปัจจุบันแล้วเราจะเอาอนาคตที่ดีมาได้อย่างไรล่ะ นี่แหละเพราะฉะนั้นพวกเราชาวพุทธทั้งหลายเราเป็นศิษย์มีครูพระพุทธเจ้าเป็นครูของเราหรือครูบาอาจารย์ผู้ทรงอรรถทรงธรรมเป็นครูของเรา เราให้เดินตามรอยของของศาสดาของพวกเราเดินตามรอยของครูบาอาจารย์ของพวกเรา องค์ศาสดาหรือหรือครูบาอาจารย์ผู้ทรงอรรถทรงธรรมของพวกเรานั้นล้วนแต่นำพาพวกเราดำเนินไปสู่ มรรคผลนิพพานทั้งนั้น เมื่อพวกเราพากันหนักแน่นมั่นคงดำเนินตามรอย เหล่านี้แล้วเชื่อถือว่ามรรคผลนิพพานไม่ได้อยู่ไกลจากพวกเราเลย เพียงปัจจุบันนี้มันยังมีโมหะความลุ่มหลงปิดกั้นอยู่เท่านั้นถ้าเราแหวกโมหะความลุ่มหลงแบกอวิชชาหลุดออกไปจากการปิดกั้นภายในจิตในใจของเราแล้วเราจะเห็นมรรคผลนิพพานขึ้นมาทันที มรรคผลนิพพานไม่ได้อยู่ที่ไหนมันอยู่ภายในจิตในใจของพวกเรานั่นแหละ เพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติเราก็ไม่ได้ไปประพฤติปฏิบัติตามยอดไม้ใบหญ้าไม่ได้ประพฤติปฏิบัติเพื่อผู้นั้นเพื่อเพื่อผู้นี้แต่เราประพฤติปฏิบัติเพื่อจิตดวงนี้ดวงวิเศษดวงนี้ เพราะฉะนั้นก็ให้พากันหมั่นตรวจตาดู ทั้งกายทั้งวาจาและทั้งใจของเราบริสุทธิ์อยู่ในข้อปฏิบัติหรือไม่ เราตรวจตาดูกายวาจาของเราบริสุทธิ์อยู่ในองค์ของศีลหรือไม่ เราตรวจตาดูจิตใจของเราบริสุทธิ์อยู่ในองค์ของสมาธิและปัญญาหรือไม่ ถ้ายังขาดตกบกพร่องส่วนไหนเราก็ต่อเติมเติมให้มันสมบูรณ์ขึ้นมาศีลยังขาดตกบกพร่องเราก็เติมศีลเข้าไปให้บริสุทธิ์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น สมาธิยังขาดตกบกพร่องเราก็พยายามเติมสมาธิขึ้นไปให้มันหนักหนักได้มั่นคงขึ้นไปขึ้นไป ปัญญายังขาดตกบกพร่องเราก็พยายามเติมปัญญาหมั่นคุยเขี่ยพิจารณาแยกแยะตามสภาพความเป็นจริง ปัญญาก็มีความสมบูรณ์ขึ้นสมบูรณ์ขึ้น เมื่อเรามีข้อปฏิบัติคือศีลสมาธิปัญญามีความสมบูรณ์ขึ้นมา ภายในจิตในใจของเราแล้ว นั่นแหละศีลสมาธิปัญญาข้อปฏิบัตินี้แหละจะนำพาเราไปสู่มรรคผลนิพพาน ถึงซึ่งปรมังสุขขังได้ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ อ่ารับพรนะรับพรตั้งใจรับพรกันอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังเคปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปันรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ทิโย วิวันจันตุสัมภโล โกยภาวะอภิวันธนาเส ริสานิจัง ตายปัจจายโน ใจตารอย มายวันทันติอายุวานโน โสขัง ภารัง รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตยาสาม โดยคารโรคพยาเวราโสกาสตุโจปัทวาน อาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต ชายาเสธิธนังราพังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตาวาสาจะอายุจาชีวเสธิภวันตุเต ปาวะตุสาปมังการังราคันตุสัพพเทวตัง เวนัสตาโสติภวันตุเต ปาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตัง สัมบะธัมมานุภาเวตายสดาโสติภวันตุเต ปาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตัง สัมบะสังฆานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต อ้าวจัดอาหารทางเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อทานอาหารซะก่อนดูแลจัดอาหารกัน จัดอาหารทานอาหารกันซะก่อน